ทั้งหมดแถวตรงซ้ายงวก
เออ มันก็คือเก่าอีไป
ใช่
ทำไมมันไม่ไปตรงกันสักทีวะ
วันวาเลนไทน์ คือมันวาเลนไทน์ไม่ได้ไง
เออ
มึงเหมือนอึ่งตอนหน้าฝนน่ะ พร้อมที่จะมีคู่ทุกวินาที มันไม่ได้
ขอโทษนะครับพี่
เอามากันนี่อันนี้ก็ตายเร็วหมดเว้ยเอาแอมอย่าอย่าช่วยพี่เหรอแอม
กระชากข้อเสือแล้วลากมาตบ
เอาให้มันจริงๆจังๆสิเนี่ยทำเล่นไม่มี เอางี้ใครแพ้ใครแพ้ต้องโดนทำโทษ
อ่ะ
ทั้งหมดแถวตรง
เฮ้ย
ตรง
เฮ้ย
ขวางวก
เฮ้ย
ปีนบับ
โอ๊ย
กูคือศูนย์แท้ บอกคือบาทคือเมื่อ
อีกละติ
เดี๋ยวเดี๋ยวปีน
มึงไปนอนเมียบเขาอย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ปีน